สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับวันนี้เราก็กลับมาพบกันนะครับผม วันนี้นะครับก็จะเป็นวันจันทร์นะครับผมก็เป็นวันเริ่มสัปดาห์นะครับผม ตัวนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Honda Civic นะครับซึ่งเราทำ มาใส่กับรถ Toyota Vigo Revo ตัวเตี้ยหรือ Toyota ที่เป็น5รู มาตรฐานตัวเตี้ยนะครับลูกค้าหลายท่านจะไม่เข้าใจว่าเอ้า แล้วมันใส่กันได้ด้วยเหรอนะครับอันนี้เราต้องอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจของสเปคล้อก่อนนะครับ Toyota Vigo Revo พวกนี้ถ้าเป็นตัวเตี้ยมันจะเป็นสเปค5รูมาตรฐานหรือ5รู114นะครับเพราะฉะนั้นล้อทุกล้อที่เป็น5รู114เนี่ยใส่ได้หมดนะครับอันนี้เอาความเข้าใจพื้นฐานก่อนเลยนะครับล้อตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูอะไรดูดุมกลางตรงนี้ นะครับถ้าเป็นล้อ Honda เนี่ยมันจะใหญ่กว่าของ Toyota เพราะฉะนั้นล้อตัวนี้ใส่ได้เลย นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำมาเพื่อใส่ Vigo Revo นะครับถามว่าทำไมต้องทำลายนี้มานะครับเพราะว่าตัวเลือกกระบะ Toyota ขอบ16ที่เป็นตัวเตี้ยตัวเลือกน้อย นะครับตัวเลือกของ Camry จะเยอะกว่าลูกค้าบางท่านก็เลยเอาล้อ Camry มาใส่ นะครับแต่ล้อ Camry ลูกค้าบางท่านก็ กังวลนะครับเพราะว่าเป็นล้อรถเก๋งนะครับกลัวรับภาระได้ไม่เยอะนะครับผมก็เลยไม่เป็นไรนะครับถ้างั้นลองดูตัวเลือกอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบลูกค้าบางท่านเห็นการเยอะๆก็มีความสุขนะครับรู้สึกฟินนะครับผมก็คือแบบประมาณว่ารู้สึกมันน่าจะแข็งแรงลูกค้าบางท่านเห็นก้านน้อยๆปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันรับน้ำหนักได้จริงเหรออะไรเงี้ยแต่ผมจะบอกว่าล้อแท้แข็งแรง นะครับผมไม่เคยเห็นล้อแท้รับน้ำหนักรถไม่ไหว นะครับล้อแท้ทุกล้อนี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะที่แบบแตกใส่แล้วปุ๊บนี่ระเบิดเลยอะไรไม่เคย นะครับตัวนี้นะครับเป็นขอบ16นิ้ว นะครับติดอยู่กับยาง Bridgestone นะครับ245 70 16คำถามคือทำไมผมถึงใส่245 70 16เพราะว่าตัวนี้นะครับจะเป็นยางของรถตัวสูง นะครับแต่สามารถใส่กับรถที่ผมบอกได้นะครับคือมันเป็นไซส์ที่เป็น maximum และที่จะใส่ได้ถ้ามากกว่านี้ท่านต้องไปยกสูงแล้วมันจะติด นะครับอันนี้คือกำลังสวยแล้วใส่กับ Revo Z นี่ผมบอกได้เลยดูเต็ม นะครับเพราะว่าปกติเวลาลูกค้าซื้อรถ Revo Z เนี่ย มักจะมีความกังวลนะครับว่าเฮ้ยทำไมล้อมันหุบเข้าไป นะครับผมพูดอย่างเงี้ยลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าสักวันหนึ่งท่านไปซื้อรถ Toyota Revo Z Edition อ่ะจำคำนี้เลยนะครับผมโค้ด Z Edition ล้อเขาอาจจะหุบเข้าไปในตัวรถเพราะฉะนั้นล้อตัวเนี้ยเป็นทางเลือกนะครับใส่แล้วปุ๊บดูเต็มด้วยแล้วก็ดูบึกบึนนะครับออกแนว AT Off Road ลุยๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นยางป้ายแดงนะครับตัวนี้เป็น Bridgestone Dueler นะครับเป็นรุ่น689 นะครับผม นะครับเห็นไหมครับก็พวกนี้ตุ่มลางๆ นะครับดอกยางนี่เหลือลึกเลยนะครับวิ่งได้โอ้นานนะครับผมหลายปีกว่าดอกยางจะหมด ยาง Bridgestone นะครับขึ้นชื่อเรื่องความคงทนราคาต่อเส้นอาจจะสูงหน่อยเมื่อเทียบกับล้อเมื่อเทียบกับยางเกรดที่เป็นแม็กซิสยางจีนยางอะไรทั่วไปแต่มันใช้ได้นานนะครับผมพวกนี้บางทีลูกค้าบอกว่าเราจะไปวัดกันจริงๆก็ประมาณหลักหมื่นโลขึ้นไปก็จะเริ่มรู้แล้วนะครับผมตากล้องเราคันนะครับ อะไรไม่รู้นะครับเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อก่อน
ดอกหญ้า
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแท้นะครับผมเห็นไหมครับก็มีตา Honda Motor นะครับผมอันนี้เราเปิดเผยเลยนะก็คือว่าเราให้ดูหลังล้ออะไรให้เสร็จสรรพว่าเรานำมาประยุกต์ใส่กับรถ Toyota Vigo Revo เลย นะครับผมเป็นขอบ16 กว้าง 7 เห็นไหมครับอันนี้ได้กว้าง 7 นิ้วนะถ้าเป็นล้อของ Camry จะกว้างแค่ 6 นิ้วครึ่งนะครับอันนี้ได้กว้าง 7 เห็นไหมครับได้หน้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมคนไทยชอบหน้าใหญ่ๆนะครับผมก็คือว่าพอหน้าใหญ่แล้วจะรู้สึกดีนะครับผมดูมีตังค์นะครับนะครับตากล้องเราจับอันนี้ละโอเคนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้นะครับเฉพาะยางนะครับเดี๋ยวเรามาว่าราคายางกันนะครับเฉพาะยางเนี่ยซื้อใหม่เส้นละ 4,000 นะครับเฉพาะยางหมื่นกว่ายังไม่ได้ล้อเลยนะครับผมชุดนี้ซื้อล้อพร้อมยางคุ้มกว่า นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าของเก่าท่าน turn ได้ด้วย นะครับลูกค้าบางท่านไปออกรถในส่วนใหญ่เลยแทบจะ 100% นะครับเป็นรุ่นล้อกระทะวิ่งออกมาเนี่ยเหล็กจ๋าเลยนะครับผมกระทะเลยนะครับไปหาล้อแม็กใส่ดีกว่านะครับถ้าเป็นกระทะนะครับติดมากับรถเกียร์ออโต้นะครับจะเป็นขอบ 16 นิ้วท่านสามารถซื้อล้ออย่างเดียวไปใส่ใช้ยางเดิมก็ได้แต่ยางจะเป็นสเปค 215 65 16 ซึ่งมันจะเล็ก อันนี้มัน 245 คือ 245 ที่ผมบอกกับ 215 คือ 215 หน้ายางกว้างแค่นี้ 245 จะกว้างกว่า นะครับแล้วก็แก้มยาง 70 พอมันคูณกันแล้วปุ๊บเนี่ยยางมันเลยดูใหญ่กว่า นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะดูเต็มกว่านะครับแต่ถ้าท่านยังไม่อยากเปลี่ยนยาง เสียดายยางเปลี่ยนแต่ล้อได้ไม่ได้นะครับผมก็เปลี่ยนให้ขายให้นะครับหน้าร้านเราจะเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับผม บรรยากาศกำลังดีนะครับผมบางขุนเทียนชายทะเลนะครับหน้าร้านเรานี่เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ นะครับผมก็คืออยู่กับบรรยากาศนะครับไม่ต้องเข้าไปทนรถติดในเมือง นะครับบางทีลูกค้านี่เข้าเมืองเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยโอ้รถติดมากนะครับเราอยู่เส้นรอบนอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเดินทางสะดวกมีทางด่วนนะครับมาลงได้2ทางนะครับก็คือวงแหวนอุตสาหกรรมกับทางด่วนในเมืองเส้นหลัก นะครับก่อนมาโทรมาก่อนได้ร้านเราจะหยุดทุกวันพุธนะครับเบอร์ติดต่อมีอยู่2เบอร์นะครับก็มีเบอร์ของเฮต้น นะครับผมลงท้ายด้วย8650นะครับแล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมก๊อฟจะลงท้ายด้วย7444นะครับอยากคุยกับใครโทรมาได้เลยเบอร์เป็นไลน์ด้วย add ได้ add ไม่ขึ้นโทรมาเดี๋ยวผมบริการให้ นะครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็หมายเอาไว้คือ